และพวกผมเนี่ยนะครับจะใช้พื้นที่โล่งตรงนี้เลยครับในการทำบ้าน โดยที่เราจะแบ่งหน้าที่กันไปทำนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะเป็นคนทำรั้ว แล้วก็เดี๋ยวท็อปเนี่ยจะเป็นคนสร้างบ้านครับ ส่วนตอนนี้ก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่ปรับหน้าดินให้มันเรียบซะก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำบ้านกันเลยครับ
อ้าวงั้นไอ้ลามะสองตัวนี่มันก็ไม่มีเจ้าของอะดิ
<laughs> เจ้าของมันตายไปแล้วเว้ย <laughs> เจ้าของกลายเป็นเป็นผักไปแล้ว
กลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
กูส่งมันกลับโลกไปแล้ว อันนี้มันก็ให้กูตัดทีเดียวก็ได้ ที่มึงควรไปลาดอยู่ข้างล่าง
<laughs> กูลาดรบกวนมึงนี่แหละเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวบ้านมันก็ไม่เสร็จ ทุกคนดูดิ ถ้ามันกวนผม <laughs> ไอเด็กเวร เอา ตรงนี้เอาให้เรียบเลยนะ
เฮ้ยโตโตมันโตแล้วมันโตมันโตแบบเบิ่มเบิ่ม
ตกใจหมดเลยเจออะไรโต โถโถไอเราก็ตกใจหมดคิดว่าอะไรต้นไม้
หนึ่งสองสาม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 สี่หนึ่งสองสาม น้ำไม่เอาได้เพราะว่า